สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เราจะไป ขี่ช้างจับตั๊กแตนกันค่ะ เราเลือกโปรโมชั่น ขี่ช้างครึ่งชั่วโมง แล้วก็เล่นน้ำกับช้างอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ในราคา หกร้อย บาทค่ะ เราเราจะไปเล่นน้ำกับช้างกันค่ะ ไปดูว่าช้างจะน่ารักขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ปางช้างไก่แบ้มีชัย น้องช้างหลายตัวเลยค่ะ พร้อมทำงาน พร้อมให้เราขี่หลังเล่นน้ำ ไปถึงเราก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเลือกซื้อแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจก็จะมีแบบครึ่งชั่วโมงและแบบหนึ่งชั่วโมง เราก็เลือกแพ็กเกจครึ่งชั่วโมงค่ะ เราจะได้ขี่ช้างชมวิวครึ่งชั่วโมงและเล่นน้ำกับช้างอีกครึ่งชั่วโมง ในราคาหกร้อยบาทค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว เราก็จะไปขี่ช้างชมวิวและบรรยากาศบนเขากันเลย ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนหลังช้างกันแล้ว มีแอบตื่นเต้นและหวาดเสียวเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ามองจากหลังช้างลงไปคือสูงมาก ช้างจะพาลัดเลาะเดินขึ้นเขาเพื่อชมวิวและบรรยากาศมุมสูง นั่งดูวิวบนหลังช้างไปเพลินๆเลยค่ะ เราจะใช้เวลานั่งชมวิวบนหลังช้างประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ระหว่างเดินทางไปเรื่อยๆ น้องช้างอาจจะมีแวะกินพืชระหว่างทางไปด้วย ระหว่างทางจะสังเกตได้ว่า จะมีแต่ต้นไม้สีเขียวอุดมสมบูรณ์สวยงามมาก และทางจะค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆ ปางช้างเล่าว่าจะมีลูกค้าหรือไม่มีลูกค้าก็ต้องพาช้างออกมาเดินเล่น เพื่อเป็นการออกกำลังกาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง เนื่องจากเป็นป่าที่มีความเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ น้องช้างก็จะแวะกินพืชตลอดทาง ตอนเย็นน้องช้างก็จะมานอนรวมกันตรงนี้ จะมีหญ้ามีน้ำมีอาหารให้พร้อม ทางตรงนี้ก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ เป็นทางขึ้นเขาไปดูจุดชมวิวที่สวยงาม แล้วก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้วค่ะ มองวิวจากตรงนี้ เราจะเห็นภูเขาไกลๆตรงนู้นเป็นของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ไม่ใช่จังหวัดตราด เราจะเห็นวิวธรรมชาติของเกาะช้างที่สวยงามในมุมกว้าง สุดขอบทะเลไปเลย มุมนี้เป็นจุดที่คนชอบมาพายเรือเล่นในตอนเย็น เพราะเป็นจุดที่สามารถบังลมได้ และยังมองเห็นเกาะมันนอกเกาะมันในอีกด้วย ถ้าถึงฤดูที่น้ำลดน้ำลง เราสามารถเดินข้ามไปเกาะได้เลย
ลงได้สองที่ครับ ลงตรง รถจอดตรงไก่แบ้ฮัทเข้าไปได้ตรงเซเว่น หรือเลยไปหน่อยตรงไก่แบ้บีชก็จอดได้
เมื่อขี่ช้างมาดูวิวธรรมชาติที่สวยงามของเกาะช้างแล้ว เราก็จะขี่ช้างลงจากเขาเพื่อไปเล่นน้ำกับน้องช้างกันต่อเลย ขี่ช้างใช้เวลาไปกลับประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็กลับมาถึงปางช้างมีชัยกันแล้ว เราก็ให้รางวัลกับน้องช้างซะหน่อยค่ะ กล้วยหนึ่งตะกร้า ตัวนี้ก็คือช้างตัวที่เราขี่ไปชมวิวมา แล้วเรามาลุ้นกันว่าน้องช้างตัวไหนจะไปเล่นน้ำกับเราบ้าง
ค่ะแล้วก็ขี่ช้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเล่นน้ำทะเลกับช้างกันค่ะ ไปกันเลย
ถึงทะเลแล้วจ้า น้องช้างก็มารอแล้ว พร้อมลงเล่นน้ำ สวัสดีจ้า น้องช้างน่ารักมาก ขอถ่ายรูปสักหนึ่งแชะจ้า น้องช้างก็ลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ เล่นเพลินเลย แล้วก็ต้องไปเล่นกับน้องช้างด้วย น้ำใสน่าเล่นมากๆ น้องช้างก็น่ารักมาก สงสัยชอบเล่นน้ำทะเล สนุกสนานเล่นเพลินเลย น้องช้างก็เล่นน้ำเพลินไม่สนใจคนเลยจ้า ส่วนคนก็อยากจะกระแซะกระแซะเล่นน้ำกับช้างจ้า เมื่อเล่นน้ำจนหนำใจแล้ว เราก็จะไปที่พักกันต่อค่ะ ไปดูที่พักกันเลย ทางชันมาก แต่น้องช้างก็ขึ้นลงได้อย่างสบายเลย
ค่ะแล้วก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือสันธิยาทรีรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ไปดูบรรยากาศห้องพักระดับแบบพูลวิลล่าเอ็กเซสค่ะ ไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ มีความเป็นไทยมากๆ ประตูแบบว่าเป็นมีความเป็นไทยเก่าแก่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว ถ้าใครไม่ชอบสระว่ายน้ำตรงนี้ไปเล่นสระใหญ่ด้านนอกได้เลยค่ะ สัญลักษณ์ส่วนใหญ่จะเป็นรูปช้างมีความเป็นไทยมากๆค่ะ ไปดูบรรยากาศข้างในห้องกันค่ะ
ภายในห้องพักจะเป็นไม้สักทั้งหลัง มีความสวยงามเป็นไทยมากๆ ตกแต่งอย่างปราณีต มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างพร้อมมากๆ ราคาจะอยู่ที่ประมาณคืนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อสองท่าน ดูความสวยงามภายในห้องกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูบรรยากาศรอบนอกกันต่อค่ะ สันธิญาทรีรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทชื่อดังสุดหรูแห่งเกาะช้างที่มีวิวสวยและบรรยากาศดีมากๆ จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ติดกับทะเล ติดกับลานกิจกรรม สามารถเล่นน้ำในสระได้ และไปต่อที่น้ำทะเลได้อย่างสะดวกสบายมากๆ เป็นรีสอร์ทที่ติดกับทะเล เป็นจุดชมวิวยอดฮิตในการมองพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยงาม สระว่ายน้ำจะกว้าง มีการแบ่งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ให้เล่น สระว่ายน้ำกว้างมาก อดไม่ได้ที่จะว่ายน้ำเล่นกันเลยจ้า เมื่อเล่นน้ำในสระว่ายน้ำเสร็จแล้ว รีสอร์ทอยู่ติดทะเลทั้งที ก็ต้องลงเล่นน้ำทะเลต่อสิคะ รออะไร ไปเล่นน้ำทะเลกัน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสันธิญาทรีรีสอร์ทเกาะช้าง เป็นรีสอร์ทหรูที่มีวิวสวยและบรรยากาศดีติดกับทะเล ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะช้างก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ